สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาพบกับน้องอันนาและพ่อโจ๊กอีกแล้วนะ วันนี้เรามาอยู่ที่โต๊ะเรียนของอันนานะครับ เหมือนเดิมและ
ใช
วัน่นี้เราไม่ได้มาเล่นเกม Roblox นะ
ค่ะ
นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเสริมกันจากหนังสือที่พ่อซื้อให้อันนาสามเล่ม
ใช่
นะ เรามาดูเล่มแรกกันก่อนเลย ภาษา
อังกฤษ
อังกฤษป
สาม
ปสามเล่มนี้นะครับ ก็เรียนจากเบสิกไปเรื่อยๆนะนะครับ เรายังไม่ไปเรื่องยาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูเนื้อหาข้างใน แล้วก็ไปดูกันว่าอันนาจะทำได้หรือเปล่า
ใช่
โอเค เราเปิดไปเล
เราจะเอาหน้าเท่าไหร่คะ
ย หน้าที่เราเตรียมไว้ก็คือหน้าที่สิบหกเป็นต้นไปอ่ะเราไปดูกัน
เอาไว้เขียน
เราไปดูกัน ปึ้ง นี่ อ่ะ อันนี้ให้ทำอะไรก็จริงๆแล้วมันง่ายมากก็คือเติมเติมตัวอักษรเข้าไป
ที่มันเป็น
อ่าแต่ว่าอันนี้เราจะได้เรียนรู้คำศัพท์ด้วยไง
กลมๆเล็กๆใช่
โอเคไหมอ่ะไหนลองดูดิว่าน่าจะไหวไหม
มาตอนแรก
ทำไง อ่ะ
เราต้องลากตรงนี้ก่อน
อ่ะลากเส้นก่อนเนาะ
มันจะมีลูกอะไรสักอย่าง
ลากเส้นด้วยเหรอ
ลากเส้นด้วย ถ้าเห็นรูปกลมๆ
โอเค อ๋อ นี่เขียนตัว A ใหญ่ A ใหญ่ อ่ะ ดูที่ A ใหญ่มีคำศัพท์อะไรน่าสนใจบ้าง ตัวแรก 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 โอ้ ง่ายๆ
เติม A ใหญ่
เติม A A ใหญ่ A เล็กก็ได้ ได้หมด อ่านว่าอะไรตัวนี้
N
N คือ
ม
มด อ่า ตัวต่อไป เติม A เหมือนกันใช่ปะง่ายๆ
แอป
แต่ได้รู้จักคำศัพท์
แอปเปิล
Apple โอเค นี่คือ
เอก
เออ อ่าน อ่านว่า X
แอก
X คือคือ
ขวา
ขวานอ่า
ต่อไปมาอันต่อไป
โอ้ ต่อไปไปตัว B แล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปรู้จักตัว B กันว่า B มีคำศัพท์อะไรบ้าง นี่อันนากำลังฝึกเขียน B อยู่นะ
เขียนให้ลายมือสวย
เนี่ย นี่คือเล่มหนึ่งที่เราซื้อจากสามเล่มจากร้าน ร้านอะไรลูก ร้าน
ลาย บี ทู เอส
บี ทู เอส นะครับ บี ทู เอส อ่า อีกสองเล่มน่าจะเดาถูกไหมว่าเป็นอะไร วิชาหลักๆนั่นเองเนอะ
ใช่
อ่ะ B คำศัพท์ B ตัวแรก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ เขียน เขียน B เลย
เบล
Bell อ่ะ เขียนให้ครบก่อนเดี๋ยวเรามาดูกันทีเดียวเลย
ระฆัง
ฝึกเขียน
บอลลูน
ฝึกฝึกเขียน B ตัวเล็กบ้างก็ได้นะ
ลูกโป่ง
โอเคไหมอ่ะ นี่คืออะไร
เบล
Bell ระฆัง
เบลระฆัง
นี่อะไร
บอลลูน
Balloon ลูกโป่ง
บานาน่า
Banana คือ
กล้วย
กล้วย อ่ะ ต่อไปเอาตัว C บ้าง ง่ายจังเลยเนอะ
ใช่
ง่ายจังเลย แต่อันนี้มีนี่หน้าสิบเจ็ดนะ แต่ว่ามีถึงประมาณสองร้อยกว่าหน้าเลยนะครับ หลังๆก็จะแบบยากขึ้นเรื่อยๆตามเลเวลอะนะ นี่คือเล่มนี้ของปสาม ก็ทำเรื่อยๆทำชิวๆ มีตัวอะไรบ้าง
ไอ้ตัวเล็กนะ
โอเค
คอ Candy
Candy
Curly
อืม อ่าเนี่ยดูรูปก็ได้ ไม่ต้องเป็นไม่ต้องเออ
Parrot
parrot แต่ว่าคำที่เขาเขียนอ่านว่า carrot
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 เออ แต่ก็ carrot นั่นแหละ ภาษาไทยนะ carrot
เฮ้ย มันมีตัวที่นี่ผู้ชอบกินด้วย
อะอะไรอ่ะ
ทุเรียน
อ่ะ <laughs> เอองั้นรีบเขียนเลย
รีบเขียนเลยดีกว่า เขียนทุเรียน
อ่า ทุเรียนคือคำภาษาไทย แต่เรามาดูกันว่าภาษาอังกฤษอ่านว่าอย่างไรนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ถึงตัว D แล้วเนอะ
จึง ตึง
อ่ะเรามาดูกัน ตัว D มีคำศัพท์คำว่าอะไรบ้าง คำแรกอ่านว่าอะไร
โดเรียน
durian
ดิเรียน
durian
ดิเรียน
แต่คนไทยเรียก
ทุเรียน
ทุเรียน ต่างชาติเรียก
ดิเรียน
durian
ดอก ดอก
ดอโอเค อ่ามาที่ตัว E แล้ว
เขาบอกว่าหนึ่งต้องทำแบบนี้ก่อ
ใช
น
่
เมื่อกี้ลืมทำตาม
อ่านาก็เขียนตัว D นะนี่เราดูฝั่งนี้ F G H I J K L R อีกหน้าหนึ่งก็จะไปถึง
ทำไมเราไม่เขียนตามเจ้าน้องให้มันดูสวยขึ้น
ถึง Z เลย อืม อ่ะ ตัว E มีตัวอะไรบ้าง
เอ้ยลืมเขียนอีกอันหนึ่ง ลากตรงแล้วก็เอียง
E มีตัวอะไรบ้างนะ
ครับ
เดี๋ยวรอดูตัว E กัน อ่ะ
Egg
เอไข่
Eyes
eye ตา
Eagle
Eagle ก็คือ
นกอินทรี
นกอินทรีอ่านี่ก็เราก็จะเรียนอันต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวพ่อจะให้น้องอันนาทำให้เสร็จถึงตัว Z เลยนะ ไหวไหม
ไว้
ไหวนะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำตารางเรียนกันด้วยดีกว่า
ตารางเรียนอะ
ตารางเรียนก็คือวันจันทร์เรียนอะไร เอาไหม
ทำยังไงอะ
ก็เดี๋ยวเราจะเขียนเป็นตาราง
เขียนในไหน
เขียนในในกระดาน ในกระดานเรามีกระดานนี้อยู่นะ โอเคไหม เขียนไว้มุมหนึ่ง โอเคว่าวันจันทร์เรียนอะไร วันอังคารเรียนอะไร เป็นตารางทบทวนบทเรียน อ่า จะได้เก่งๆนะครับ ก็เพื่อนๆอยู่บ้านนะ ก็อย่าลืมทบทวนบทเรียนนะ หนังสือเรียนที่ได้มาก็เอามาอ่านได้นะ ทำไมพ่อถึงซื้อให้อันนา เพราะว่าอันนามีหนังสือเรียนกลับมาไหม
ไม่
ไม่มีเลยอ่ะนะ ไม่มีหนังสือเรียนคุณครูเก็บไว้ที่โรงเรียนหมดเลยใช่ปะ
ค่ะ
เด็กๆจะได้ไม่ต้องแบกหนังสือเยอะนะครับ ก็เอ่อเราก็เลยซื้อสามสามเล่มนี้มาให้นะครับ ก็คืออังกฤษวิทย์และก็คณิตนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาดูสองเล่มนั้นบ้าง
ใช่
คณิตกับวิทย์นะครับ ว่าเป็นเล่มไหนนะ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพ่อจงให้น้องอันนาทำไปก่อน คลิปนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะ
บ๊ายบาย
นะครับ อย่าลืมอ่านหนังสือกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย